สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี้นะคะดาวมฤตยูโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่านจะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ดาวมฤตยูดวงนี้นะคะเขามีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจากราศีเมษไปราศีพฤษภในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้าแล้วเขาก็จะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกห้านี้เช่นเดียวกันค่ะเขาก็จะมีเกณฑ์การโคจรวิปริตนะคะถอยหลังกลับไป ทับที่ลัคนาของท่านอีกครั้งหนึ่งและก็อยู่ไปจนถึงวันที่แปดมีนาคมปีหกหกนะคะเขาถึงจะย้ายกลับมาอยู่ที่ภพการเงินของท่านและก็อยู่ตรงนี้ประมาณเจ็ดปีเลยนะคะ ดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่นะคะก็จะมีความลึกลับอยู่ในตัวเองค่ะเวลาเขาเข้าไปอยู่ในเรื่องอะไรนะคะก็มักจะเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นนะคะไปแบบกระทันหันหรือไปแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้หรือในบางครั้งนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าๆไปหาสิ่งใหม่ๆเสมอ การที่ดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงินของท่านและก็อยู่ตรงนี้ประมาณเจ็ดปีทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมขึ้นอยู่กับดาวพระพฤหัสดวงนี้ดาวพระราหูและก็ดาวพระเสาร์ด้วยนะคะในช่วงเจ็ดปีนี้นะคะดาวพระพฤหัสค่ะมีเกณฑ์การโคจรย้ายทั้งหมดเจ็ดครั้งด้วยกันส่วนดาวพระราหูมีเกณฑ์การย้ายทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันนะคะและดาวพระเสาร์ก็มีเกณฑ์การย้ายราศีถึงสามครั้งด้วยกันดวงดาวต่างๆเหล่านี้ย่อมมีอิทธิพลต่อท่านทั้งนั้นเลยนะคะการเงินของท่านจะเป็นอย่างไรการเงินของท่านจะไปเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านและขึ้นอยู่กับว่าดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ในดวงเดิมของท่านให้คุณให้โทษท่านอย่างไรนะคะ ในเมื่อนะคะดาวมฤตยูมาอยู่ในภพการเงินก็มักจะทำให้การเงินของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือบางท่านนะคะที่เคยร่ำรวยมาก่อนก็อาจจะจนลงไปเลยก็เป็นไปได้หรือบางท่านที่เคยจนนะคะก็สามารถที่จะร่ำรวยขึ้นมาด้วยก็เป็นไปได้เช่นเดียวนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวมฤตยูดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ของท่านในพื้นดวงเดิมนั้นเป็นเช่นไรนะคะดาวมฤตยูนะคะมาอยู่ที่ภพการเงินบางท่านนะคะก็อาจจะมีวิธีหาเงินในแบบฉบับที่ท่านไม่เคยหามาก่อนท่านอาจจะมีลู่ทางใหม่ๆเข้ามาหรืออาจจะมีแนวความคิดใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไปได้เพราะดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือความคิดที่แหวกแนวและในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาราศีเมษในบางครั้งนะคะอาจจะมีความคิดแปลกๆนะคะเอ๊ะจะหาเงินด้วยวิธีนี้วิธีนั้นท่านไม่ต้องสงสัยเลยนะคะในตรงจุดนั้นนะคะก็อาจจะเป็นการนำมาซึ่งการเงินที่ดีให้ท่านก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีความคิดอะไรที่ไม่ เป็นปกติก็อย่าไปตำหนิอย่าไปเสียใจนะคะเอาตรงนั้นมาคำนึงถึงว่า จะสามารถทำเงินได้ท่านก็ลงมือทำได้เลยนะคะ ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีนี้นะคะจะเห็นได้ว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ในปีหกห้านี้นะคะเขาอยู่ในเรือนวินาศใช่ไหมคะพอหลังจากปีหกหกเป็นหกเจ็ดดาวดวงนี้ก็มาทับที่ลัคนาของท่านเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินของท่านที่หาได้จากเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะท่านก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านหรือในตรงจุดนี้อาจจะหมายถึงงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากและหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีนะคะดาวพระพฤหัสก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่านแล้วก็แต่ละหนึ่งปีก็จะโคจรย้ายไปเรื่อยๆค่ะก็ได้ตำแหน่งที่เด่นดีพอสมควรเลยนะคะก็แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของท่านนะคะหลังจากปีหกหกไปก็โคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของภพโชคลาภ ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าดาวมฤตยูที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงินของท่านนั้นนะคะจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินการงานรวมไปถึงนะคะท่านทำอะไรก็ตามนะคะก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งหมดที่พยากรณ์มานะคะเป็นในลักษณะของดาวดวงนี้ให้คุณแก่ดวงชะตาของท่านค่ะแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามล่ะคะ ในพื้นดวงเดิมของบางท่านนะคะดาวพระพฤหัสดาวพระราหูหรือดาวพระเสาร์อาจจะไม่ได้ให้คุณแก่ท่านหรือดาวมฤตยูก็มีผลที่ไม่ดีเท่าไหร่นักก็จะนำมาซึ่งนะคะการเงินที่มีจุดรั่วไหลมากมายนะคะหาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่พอในค่าใช้จ่ายต่างๆหรือในบางท่านนะคะอาจจะไปลงทุนทำธุรกิจอะไรก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมาก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะจิราก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะทุกทุกท่านเลยนะคะพยายามค่ะ มีสติในการใช้ชีวิตทุกขณะจิตเลยนะคะถ้าดวงท่านดีนะคะท่านก็จะรุ่งโรจน์ท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยทีเดียวแต่ในทางกลับกันนะคะก็อาจจะทำให้ท่านนะคะจากที่เคยร่ำรวยมาก่อนก็สามารถจะเป็นคนที่ไม่มีเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์อะไรดีนะคะก็รับเอาไว้นะคะส่วนอะไรที่ไม่ดีนะคะเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงค่ะเพื่อชีวิตที่ดีของท่านนั่นเองนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ